dragon ball Z dokkan battle。
สวัสดีทุกคนนะครับ ในวันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle กันนะครับ โดยในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการเปิดตู้ฉลอง Worldwide Campaign กันนะครับ โดยใน part แรกเนี่ยก็จะเป็น สอง ตัวนี้นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นโกคูทรังแล้วก็โกฮังนะครับ จากภาค The Movie ที่เจอกับ โบรลี่ฉบับดั้งเดิมตัวนี้นะครับ แยกเป็น สอง ตู้ตัวร้ายกับตัวดีนะครับ ก็เอาจริงโดยส่วนตัวผม part แรกเนี่ยรู้สึกเฉยๆกับทั้งสองตัวเลยนะครับ แต่ว่าถ้าให้เลือกเปิดตัวหนึ่งก็ในวันนี้ผมก็จะเลือกเปิดโบรลี่นะครับ เอาสักเท่าไหร่แปด multi นะครับสามร้อยเพชร เพราะว่าเพชรก็ไม่ค่อยมีนะครับ หลังๆเก็บเพชรไม่ค่อยอยู่เปิดแม่งเกือบทุกตู้เลย อันนี้ก็เปิดไปเหมือนกันนะครับ อยากได้อ่าเจ๊ของจักรวาลสิบเอ็ดแต่ดันออกแต่ใหม่นะครับโอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าตู้กันก่อน ก็คือถ้าสามร้อยเม็ดเนี่ย ถ้าผมถ้าโบลี่เขามาเร็ว เดี๋ยวผมจะเอามาเปิดตู้นี้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มาก็แค่นั้น เพราะว่ามันยังมี part สองรอเราอยู่ที่ยังไม่รู้ว่าใครจะมานะครับ ก็เป็นสามนอนี้ อืม แล้วก็กลายเป็นโกคูซูเปอร์ไซย่าตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นข้างตู้ตัวใหม่ เป็นพิโกโล แล้วก็สลับไปเป็นป่าเบได้นะครับ แล้วก็มีบูอ้วนสีม่วงนะครับ อ่า โกคูไซย่าสามตัวนี้ผมน่าจะยังไม่มี อ่า ใช่ อันนี้รู้สึกเหมือนหลายๆคนขยาดมากนะครับ น่าจะสงสัยมันออกบ่อยมั้งนะครับ แล้วก็ อ่า แอล อาร์ แอล อาร์ ก็มี Ultimate Gohan มีโบลี่ตัวนี้ ไม่เข้าใจมันมาอยู่ตู้นี้ ทำไมมึงไม่ไปอยู่ตู้ตู้ตัวเอง แล้วก็มีตัวนี้ที่ได้ Super อี ซี เอ ไปนะครับ อ่ะ ก็ตู้นี้ผมต้องการแค่ตัวใหม่ แล้วก็ อ่า โกคูไซย่าสามแดงนะครับ มาดูตู้นี้ที่เราจะเปิดบ้าง ก็จะมีโบลี่ตัวนี้นะครับ กลายเป็นแบบนี้ได้ อ่า คู่แกมมานะครับ ฮังด้วนอันนี้ผมยังไม่มี อ่า เป็นโกคูมู <laughs> นะครับ เมทัลคูเลอร์ อันนี้มีแล้ว อ่า โบลี่ใหม่มูนะครับ ทาเลตหมู่ <laughs> อ่า แล้วก็อันนี้ก็ทาเลตลิงยักษ์ อ่า พารากัส ก็อต ก็เท่านี้นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลยเรื่องข้างตู้ทั้งคู่นะครับ แต่ว่าตู้นี้นี่ผมอยากได้โบลี่ใหม่ แล้วก็ อ่า พี่ด้วนนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย multi ที่หนึ่ง ไป โอ้ เป็นเพลงแบบ ไม่ใช่เพลงปกติด้วย โอ้ยนึกว่าจะหัวดำ อ้าว เป็นโบลี่อ้าว ได้ขั้นเดียว เพราะคาเมฮาเมฮ่าก็อย่างนี้ จะโก้ ชื่ออะไรไม่รู้ ฮัง โกคู เบบี้ ไปกันเร็วๆเลย อันนี้ฮาเมฮาเมฮ่าไม่น่าจะได้อะไรดีๆ อ่า ไอ้นี่มันจักรวาลไหนวะ ไอ้หมา หมาป่า ไป ผ่านไปแล้ว หนึ่งมันติ เร็วมาก อ่า ไปครับ มันติที่สอง ก็ อ่า อันนี้ อ่า ใครเนี่ย อ่า พิโกโลกับสิบเจ็ด เพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ย พอไปดูแอนิเมชันท่าไม้ตาย รู้สึกมัน อ่า นี่มี มี มีขั้นสอง อ่ะ รู้สึกมันเฉยๆ ทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งไอ อ่า สามคนฝั่งตัวดี แล้วก็ตัวโบลี่เองด้วย แต่ว่าพอถ้าให้เลือกแล้วผมรู้สึกว่าผมเลือกโบลี่ดีกว่า โกคู อืม ใครวะ ผู้เฒ่าเต่า โกคูอีกแล้ว อ่า ด็อกเตอร์เกโร หึ อ๋อ โกเทน ไป มันติที่สาม ยังไม่มีอะไรดีๆออกมาเลย โอ้ เอาละ เอาละ อ่ะ หัวดำ เบจิต้ามา หัวดำ บายบายมินะ อ้าย กระจกแตกครั้งเดียว น่าจะไม่มีอะไร พี่ด้วนมาหน่อยก็ยังดีนะ อ่า โอ้โห ยังกาก อุตส่าห์เบจิต้าบินมาด้วย อืม มันตีสุดท้ายของ อ่า ไซเคิลแรก โอ้โห my god โอ้โห จบเลย คนเดียวด้วย ราคาเมฮาเมฮ่าด้วย คงไม่ได้อะไรแน่ๆ ไปกันเร็วๆ อ่ะ มีก๊อตมา ก๊อตม่วงใช่ไหมนะเมื่อกี้ ก็กระโหลงเลย เอ้ย ไอตัวนี้ เดี๋ยวนะ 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 เหมือนจะยังไม่มีจริงด้วย โอเค อย่างน้อยก็ได้ตัวใหม่มาหนึ่ง ไป รอบที่ห้า อีกแล้วเหรอ โอ้โห อ่ะอ่ะอ่ะอย่างน้อยยังดีที่หัวดำ ยังพอให้ได้ลุ้นบ้าง ขอกระจกแตกสองรอบ Thank you Dragon Ball อ่ะ รอบเดียว เลื่อนไหม ไม่เลื่อน เอ่อ แอล อาร์ ทาเลต อืม โอเค อย่างน้อยมี แอล อาร์ มา เอ้า ยังไม่หมด หืม อ๋อ เดี๋ยวพอ พอได้เข้าหน่อยแล้วแม่งมาใหญ่ ไปต่อ อืม อ่ะ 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 มาแล้ว มาแล้ว ได้ลุ้นอีกรอบ ฮาเมฮาเม รวมไหม อ่ะ โอเค หัวฟ้า ไม่ อืม พอเป็นหัวเหลืองแล้วมันลุ้นอะไรไม่ได้เลย โอ้ เอ๊ะ อือหือ แอล อาร์ เขียว โอ้ อ่า โอ้โห แอล อาร์ สองตัวเลยเหรอ เมทัลคูลเลอร์ แอล อาร์ สามตัวไป เลื่อน ไม่เลื่อน อืม ใครวะเนี่ย โอ้ สิบ อะไรนะ สิบสาม อ่ะ เหลืออีกสองมันตีสุดท้าย เอ้ย ไม่เอา สิบเจ็ด มาด้วย ถ้า สิบเจ็ด มาด้วยก็น่าจะเรียบร้อยไปแล้ว โอ้ ยังไม่มีขึ้นขั้นสามเลยนะเนี่ย ใครอะ ฟรีเซอร์ สีฟ้า อืม โอ้ เคล จบ มันตีสุดท้าย ฟรี let's go ไปกัน เฮ้ย คนเยอะเกิน คาเมฮาเมห้าด้วย อ่า จบเกม โอ้โห <laughs> มึงไม่ขึ้นขั้นสามให้เลยวะเปิดมาแปดมันตีเนี่ย เน่าสนิทมาก ได้ แอล อาร์ ก็พวก แอล อาร์ ซ้ำๆ อ่าวาโดส โอ้โห อ่า ผมว่าไป อ่ะ ไปให้สุดเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาเพชรใหม่สำหรับ part สอง ไป เอ้ย โกเทนมาทำไมลูกเอ้ย เฮ้ย อ่า นาน นาน มีลุ้น มีลุ้น ถ้าได้ผมหยุด <laughs> ได้ทีเถอะ ผมรู้สึกเหมือนตัวเองดวงเฮงกับพวกตัวโกงมากกว่า ตัวดี มาไหม โอ้ย ใจไม่ดี เอ้ย ตัวสุดท้ายเลยเหรอ โอ้ จะบ้าตาย เอา อ่ะ หัวดำมา ขอกระจกแตกสองรอบให้ได้ลุ้นกันหน่อย โอ้ ไป ผ่านไป อ่า ชื่ออะไรนะ อ่า รีบิเดียนใช่ไหม ไป สองรอบสุดท้าย เอ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> ตัวอย่างมั่ว แล้วคาเมฮาเมฮาด้วย โอ้โห ไม่เคยเห็นมันขึ้นไม่ถึงขั้นสามเลยเนี่ย ไปคาเมฮาเมฮาก็ไปรัวๆเลยแล้วกัน มีให้ลุ้นทั้งทีก็ออก แอล อาร์ ขี้กากอะไรมา ครั้งสุดท้ายอย่างแท้จริง ไปเพราะว่าเพชรหมดแล้วนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร โอเค มีคุยมาให้ได้ลุ้นกันนิดนึง อืม ไป ดูที่จะขึ้นถึงขั้นสามสักทีไหม เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ให้เห็นกันให้ชื่นใจสักครั้ง ถึงจะไม่ได้อะไรก็เหอะ <laughs> เออกดโอ้ โอเคนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับ อ่า ฉลอง Worldwide Part หนึ่งนะครับผม